สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM 95.5 เสนอข่าวท้องถิ่น
วันนี้เวลา 8 นาฬิกาที่บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล นายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล พร้อมด้วยพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และหัวหน้าส่วนราชการ พร้อมกันให้สัญญาณแตรปล่อยตัวนักกีฬาแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand 2021 สเตจที่ 6 โดยมีนักกีฬาที่เข้าแข่งขันทั้งสิ้น 99 คน เป็นนักกีฬาจากต่างประเทศ 11 ชาติ ประกอบด้วย คูเวต เกาหลี กวม มาเลเซีย เยอรมนี โอมาน ฟิลิปปินส์ สหรัฐอเมริกา มองโกเลีย อินโดนีเซีย และประเทศไทย รวมถึงยังมีนักปั่นจากชมรมจักรยานต่างๆ ในจังหวัดสตูลรวม 300 คัน ร่วมสร้างสีสันในการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยสำหรับการจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand 2021 ในครั้งนี้ เป็นการจัดแบบชีวิตวิถีใหม่ New Normal ระบบปิดไม่มีผู้ชม ภายใต้มาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบค และได้รับความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสตูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักกีฬาต่างชาติที่เดินทางเข้ามาแข่งขันทุกคน ได้ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดอย่างเคร่งครัดเช่นกัน ในส่วนของคณะกรรมการการจัดการแข่งขันที่ร่วมเดินทางมาทั้งคณะได้ผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงขอให้มั่นใจในมาตรการของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งได้ยึดถือปฏิบัติตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หรือสบคกำหนดไว้ทุกประการ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวาระอันเป็นมหามงคล ทรงเจริญพระชนมายุ 66 พรรษา เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2560 ที่ผ่านมา โดยการแข่งขันในวันนี้เป็นการแข่งขันในสเตจที่ 6 ออกสตาร์ทจากบริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ผ่านตำบลคลองขุด ตำบลฉลุง อำเภอควนโดน อำเภอควนกาหลง และด่านศุลกากรทุ่งนุ้ย ก่อนเข้าสู่เส้นทางของจังหวัดสงขลาที่อำเภอรัตภูมิ เกาะยอ หาดสมิลา สวนสาธารณะสงขลา กองบัญชาการกองทัพเรือภาคที่ 2 หาดเก้าเส้ง เขารูปช้าง เข้าเส้นชัยหน้าพระพุทธมงคลมหาราช ณ ยอดเขาคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ระยะทาง 159.40 กิโลเมตร นับว่าเป็นโอกาสอันดีของจังหวัดสตูลที่จะได้เผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสตูล โดยผ่านการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ของสถานีโทรทัศน์ไทย PBS และ YouTube รวมทั้งเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจของจังหวัด หลังจากประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นอกจากนั้นยังเป็นการสนองนโยบายในการเปิดประเทศในระยะที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมเป็นต้นไป การจัดการแข่งขันครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของจังหวัดสตูล รวมถึงชมรมจักรยานจังหวัดสตูล และพี่น้องประชาชนชาวสตูล จนประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการด้านนายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล กล่าวขอบคุณสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่เลือกเส้นทางปั่นจักรยานในจังหวัดสตูล และขอขอบคุณผู้แข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติทุกคน ที่ปั่นจักรยานผ่านเส้นทางต่างๆ ของจังหวัดสตูล ซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนในประเทศและต่างประเทศได้รู้จักจังหวัดสตูลมากขึ้นอีกด้วย จบข่าวอมรรัตน์จันทร์พริ้มบรรณาธิการข่าวและอ่าน สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ radio.prd.go.th/stool.